ใช่ครับ ตามที่ทุกคนได้เห็นเลยเว้ย โคตรสนุกตอนเนี้ย ไม่รู้สิ คือมันไม่ได้แอคชั่นขนาดนั้นนะแต่พูดเลยว่าแม่งโคตรสนุกฮะ ไอซีนที่โอ้ เศร้ามากเลย ไอซีนพวกนี้เนี่ยผมจะขอพูดในแบบมุมของผมเลยแล้วกันนะ ไอซีนเนี่ยรวมตัวเนี่ย ซีนที่เหลือนี่ผมไม่ค่อยเท่าไหร่ ซีนพวกนี้ก็ดูแบบปกติมาก โอ้แต่ซีนนี้แม่ง พอใช้ได้อะผมให้แบบพอใช้ได้ซีนนี้นะ ซีนที่เซนคูฝากฝังให้ซุยกะไป อยู่กลางไอ้นั่นนะ ถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูก็ไปดูนะครับ แล้วก็วิดีโอนี้มี spoil โคตรซึ้งอ่ะกูดูแบบเศร้าเว้ยกูดูแล้ว เฮ้ยกูพูดไม่ถูกเว้ยไอซีนที่ทุก คนยังแบบคุยกันน่ะ คุณเชื่อไหมช่วงเวลาผ่านไปผ่านไป โอ้โหและเชื่อไหมไอซีนน้องหมาเนี่ยซีนน้องหมาเนี่ยทุกคนคิดดูดิว่าผมรู้สึกแบบว่าน้องหมาเนี่ย แบบโอ้ยแม่งอยู่คนเดียวแม่งเศร้าอ่ะแบบว่าทุกคนบนโลกเนี่ยไม่มีใครอยู่แล้วอ่ะเศร้าจัดเลยเว้ยแม่ง ไม่รู้ดิผมขอพูดในแบบอารมณ์ของผมแล้วกันคือมันทุกคนคิดดูนะว่าแบบคนแบบหายไปจากชีวิตอะและเหลือแค่คนคนเดียวอะมันจะเศร้าขนาดไหนวะตอนที่ผมเห็นน้องหมาเนี่ยผม โอ้เหี้ยสะเทือนใจเลยนะคือแบบหมาที่เราเลี้ยงมาแล้วถ้าให้พูดก็คือเอาเราเลี้ยงมากับมือแล้ว มีคนเอามันไปทิ้งหรือว่ามันหายไปมันเศร้ามากนะผมว่ามันโคตรเศร้าเลยเหี้ยมันให้ความรู้สึกประมาณนั้นเลยเว้ยน้องพยายาม เพื่อให้ทุกคนตื่นนะเพราะน้องรู้สึกว่าน้องอยู่คนเดียว แต่ น้องไม่ได้อยู่คนเดียวคนเห็นไหมอยู่กันสองคนเอ้ยอยู่กันสองตัวคือน้องหมูป่ากับน้องหมาโหโคตรแบบนี้เลยอ่ะมันรู้สึกฟูอ่ะอย่างน้อยเราก็ไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวเว้ยเรายังมีอีกคนนึงแบบเพื่อนอ่ะยังมีเพื่อนที่อยู่กับเราอีกคนนึงถึงแม้ว่าคนอื่นจะหายไปโอ้โหผมตีความมาอย่างงี้นะโคตรดีเลยเนี่ยมันยังเล่นกันได้เว้ยทุกคนแล้วผมบอกเลยว่าโอ้โหมันผ่านไปอย่างน้อยๆหลายปีอ่ะขั้นที่แบบฤดูใบไม้ผลิร่วงฤดูใบไม้ร่วงนี่ผลิร่วงอะไรผ่านไปจนน้องหมาโตไอ้ชิบะ <laughs> น้องชิบะชัดๆหมาพันธุ์ชิบะทำไมตอนแรกตัวตอนเล็กตัวขาวตอนนี้โตละกลายเหลืองเฉยเลยโอ้โหดูดิน้องย้อนอะสวยกะ <laughs> เห็นไหมโตกันหมดแล้วอ่ะ โหพระเจ้าทุกคนแล้ว ซีนที่น้องซุยกาออกมาผมขอพูดเป็นซีนไปซีนไปเลยนุ้ยพูดไม่ถูกเลยว่ะคือ ผมก็เห็นมังงะมาแล้วแหละแต่ พอมาดูอนิเมะไอ้เหี้ยมันรู้สึกแบบว่าแบบ ขอยามหน่อยแล้วกัน มึงคนเดียวอ่ะอยู่บนโลกเนี่ยคือมึงคนเดียวจริงๆคือน้องซุยกาอยู่คนเดียวบนโลกจริงๆแล้วแบบน้องเนี่ยเห็นไหมน้องยังยิ้มได้อะแต่โอ้โหน้องยังแบบมีความหวังในการใช้ชีวิตอะแต่คือน้อง โอ้เชื่อไหม ไอ้ผมมีทุกความรู้สึกเลยเว้ยแบบตอนที่น้องแบบอยู่ๆไปจับงูเงี้ยเนี่ยเห็นไหมตอนที่น้องอยู่ๆไปจับงูเชื่อไหมว่าผมแบบเด็กคนหนึ่งอะเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งอะมันก็น่ามันควรสงสัยตั้งแต่ตอนที่แม่งมากับเซนคูแล้วแม่งสู้กับพวกมีปืนแล้วแหละแต่ไม่มันรู้สึกเหงาเว้ยเหงาแบบเหงามากอะเหงาสุดๆอะเด็กตัวเล็กๆอะผมไม่รู้ว่าซุยกะอายุเท่าไหร่นะแต่ตัวเล็กมากอะซุยกะน่าจะอายุน้อยอยู่ด้วยตอนโจรงูอะ ไม่เท่าไหร่เว้ยและเนี่ยตอนที่นอนล้มอะโอ้โหเหี้ยผมแบบผมเศร้าอะผมเศร้าอะคือแบบอันเนี้ยผมเศร้าเว้ยแต่ยังไม่เท่าไหร่ผมรู้สึกแบบสงสารน้องอะเพราะน้องอยู่คนเดียวแล้วก็ไม่มีอะไรนะต่อจากนี้ผมก็ดูไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้ยเหี้ยทุกคน มาซีเนี่ยกูไม่ไหวกูก็น้ำตาไม่อยู่เว้ย คนดูนะผมไม่อยากให้ทุกคนดูผมไม่อยากให้ทุกคนดูอะ ทุกคนต้องไปดูเองเว้ยผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยมันเศร้ามากอะมันพูดเกี่ยวกับทุกคนอะพูดแบบ อะไรนะ ฟองซัวตื่นขึ้นมาทำอาหารให้กินหน่อยแล้วก็อะไรนะ ช่วยกอดฉันหน่อยโคฮาคุโอ้โห ทุกคนคิดดูดิ โอ้ยแป๊บนึงนะโอเค ทุกคนคิดดูนะ ว่าเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่แบบอยู่ตัวคนเดียวโอ้ยซีนร้องไห้นี่กูแบบเฮียไม่ไหวว่ะขยี้ซีนที่บอกว่าฟองซัวตื่นขึ้นมาทำอะไอ้ฟองซัวผมยังพอแบบ ก็แบบดึงได้นิดนึงแต่บอกโคฮาคุช่วยลุกขึ้นมากอดหน่อยไอเนี่ยเฮียโคตรซึ้งทุกคน โอ้ ซีนน้องร้องไห้นี่ผม เนี่ย ตื่นสักทีสิทุกคน ทุกคนต้องไปดูนะในบิลิบิลิหรือว่าช่องทางถูกลิขสิทธิ์ทุกช่อง เศร้ามากเลย เนี่ยต้องทำยังไงเด็กคนหนึ่งที่ตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้วิธีการแต่อย่างใดต้องทำยังไงอ่ะเนี่ยต้องทำยังไงช่วยบอกทีสิเซนคูโอ้ my god พระเจ้าเด็กตัวเล็กคนหนึ่ง เนี่ยขอช่วยก่อนหน่อยสิโคกูโอ้โหผมแม่งโคตร ท้อเลย เฮ้ยกูเศร้ามากอ่ะกูดูแล้วแบบคือมีอารมณ์ร่วมอ่ะดูแล้วแบบโอ้แม่งทุกคน กูน้ำตาแตกกูกั้นไม่อยู่อ่ะมันผมรู้สึก คือ ผมรู้สึกได้ถึงความเหงาเว้ยของตัวละครอ่ะเพราะมันเงียบแบบ ซุยกะคุยอยู่คนเดียวอ่ะ แล้วมันเงียบแบบเงียบมากเสียงจิ้งหรีดเสียงไอ้พวกนี้โอ้เหี้ยมาเต็มเลยแล้วก็แบบ ฟีลได้แล้วคิดดิโอ้โหมันเหงาสุดๆอยู่คนเดียวเหงาๆอ่ะทุกคนคิดดูดิ โคตรเศร้าทุกคน <coughs> พูดไม่ถูกเลยยังดีที่น้องยังแบบกลับมาได้เว้ยยังมีความหวัง คือก็รู้แหละคนที่ดูมังงะก็รู้แหละใช่ แต่ว่าไม่ขอ spoil แล้วต่อจากนี้ ending เอ้ยเป็นน้องซุยกาเดินเว้ย แล้วกู <coughs> ผมฟังบนมา 2-3 รอบละเฮ้ยมันโดนใจยังไงไม่รู้อะผมรู้สึกนะมันโคตรโดนใจเลยถูกใจผมมากเดี๋ยวจะขอฟังอีกรอบหนึ่ง <sighs> แล้วทุกคนล่ะครับรู้สึกยังไง ผมรู้สึกกับหลายๆซีนที่มันถูกใจผมมาก แล้วมันแบบเหมือนโดนความรู้สึกข้างในมั้งรู้สึกถึงความเหงาอ่ะ ที่แบบอยู่คนเดียวเงียบๆเงี้ย แล้วเราทำอะไรไม่ค่อยเป็นอ่ะคือไม่ได้แปลว่าน้องซุยกะจะทำอะไรไม่เป็นนะแต่มันแบบคือจะทำไงให้ทุกคนฟื้นคืนชีพแบบอ่ะฟื้นแน่นอนอ่ะแต่ซุยกะผมพูดตรงเลยน้องตุยแน่ <laughs> น้องตุยแน่นอนอ่ะเพราะว่าใช้เวลานานแน่นอนอ่ะแต่น้องต้องพูดไม่ได้ถ้าใครอยากรู้ก็ไปดูกันในอนิเมะนะครับอาทิตย์หน้า ย่า หรือใครที่อยากรู้จริงก็ไปเปิดมังงะดูครับผมแล้วทุกคนล่ะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะครับ บ๊ายบายครับทุกคน ดู ending อีกรอบหนึ่ง จ้า จ้าจ้า จ้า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  จ้าจ้าจ้า โอ้โหกูต่อ